ระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่นะ ก็แบบมีพัสดุมาส่งอีกแล้วนะ ขอเวลาสักครู่ นี่นะ คืออะไรนะ เราสั่งกาแฟมาไง เป็นโคบรูนะ มี2แบบ เดี๋ยวมาเปิดดูเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าอันนี้เขาบอกว่าถ้าได้ของแล้วให้เอาใส่ตู้เย็นเลยไง ก็เลยแบบ เดี๋ยวแปะขึ้น IG ขึ้นเพจร้านนะพวกนี้ไว้ให้ตรงนี้นะ จะได้มีกาแฟกินตอนเช้าๆตอนตื่นแล้ว รู้สึก happy เลย ใส่ถุงมางี้เลยนะ รู้สึกว่าถ้าที่สั่งมันจะมี cold brew ธรรมดากับ cold brew ส้มนะ ถ้าที่เราจำได้นะ นี่ อันนี้จะเป็น cold brew ธรรมดา อันนี้จะเป็น cold brew ส้มเนาะ เป็นกาแฟ โอเค ก็เดี๋ยว วันนี้ก็นี่แหละ ได้กาแฟมาก็เดี๋ยวถ่ายรูปกาแฟกัน เพราะว่าเดี๋ยวไอ้เรื่องกินกาแฟเดี๋ยวค่อยกินตอนตื่น เพราะตอนนี้ตื่นมาแล้วไง ก็เลยแบบกินไปเดี๋ยวตอนกลางคืนนอนไม่หลับอีก โอเค
One eternity later.
โอเค ก็ไปถ่ายมาเสร็จแล้วเนาะ อันนี้นะ เป็นกาแฟโคบรูเนาะ ก็เดี๋ยววันไหนสักวันนึงที่แบบตื่นมาเช้าๆแบบเฮ้ย เดี๋ยวมารีวิวกาแฟกันนะ โอเค วันนี้ลงไปรับพัสดุมาอีกอันหนึ่งนะ ซึ่งขอเวลาสักครู่นะ นี่นะ ลงไปรับพัสดุมา น่าจะเป็นหนังสือที่เราประมูลมาเนาะ เนี่ย บอกว่าจะไม่เปิดกดประมูลนะ ไม่จริงอะเอาจริงไม่จริงหรอกของเนี่ย แต่เพราะว่าอันนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่เราหามาได้หาได้สักพักหนึ่งมากกว่า แล้วอันนี้เราก็ไปเจอคนเขาขายในกลุ่มประมูลมา เป็นหนังสือเกี่ยวกับกล้องนี่แหละ ชีวิตนี้ไม่มีอะไรละนอกจากกล้องอะกู จริงๆ โห แกะยากนะเนี่ย นี่ เจอแล้ว ชวบ นี่นะ หนังสือสารคดี ของ เป็นเกี่ยวกับกล้องเนาะ เกี่ยวกับพวกกล้องฟิล์มแบบพวกอะไรต่างๆ ซึ่งสภาพโอเคดีแล้วก็ใส่ปกหนังสือมาให้ก็ตอนแรกนึกว่าเขาไม่มี อันนี้มีมาให้ด้วยนะ ปกหนังสือ ก็จริงๆเรามี2เล่ม ไม่2เล่มดิ เราไอ้เล่มเนี่ยเล่มที่2 เพราะเล่มแรกจะเป็น ที่เราซื้อมาทีหลัง จะเป็นเล่มนี้ เป็นหนังสือสารคดีเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับ พวกภาพถ่ายขาวดำอะไรพวกนั้นเนาะ อันนี้จะเกี่ยวกับพวกกล้องฟิล์มหรือกล้องฟิล์มอะไรพวกนี้ต่างๆ ก็คือเป็น เซตที่ถือว่าดีใช้ได้เลย แต่ว่า พูดถึงเรื่องกระดาษเราอยากรู้กระดาษไอ้ปกอันนี้มากเลยอะหรือว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าอันนี้เขาใส่ปกหนังสือมา แต่อันนี้ปกหนังสือดีครับ เขาจะแบบเหมือนเปลี่ยนกระดาษอะไรพวกนี้ด้วยมั้ง รู้สึกเดานะ แต่ว่านี่แหละครับหนังสือสารคดีเล่มที่399นะ โอเคก็ไปถ่ายรูปนี้กัน
A few moments later.
โอเค develop เสร็จเรียบร้อยนะนี่ เป็นหนังสือสารคดีนะ Camera Lovers นะครับ ก็เดี๋ยวขอตัวไปอ่านหนังสือแล้วเนาะโอเค เจอกัน โอเควันนี้ขออนุญาตถ่ายก่อนเนาะเพราะว่า วันก่อนเราได้อย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าเราเพิ่งได้สั่งกาแฟมาเนาะเป็น cold brew วันก่อนกินแบบ cold brew แบบธรรมดาก็ถือว่าใช้ได้โอเควันนี้มาลอง cold brew ส้มกัน อยู่ในแก้วนี่แหละแต่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนแล้วค่อยรีวิวว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค รอ develop เสร็จเนาะ ระหว่างรอรูปมัน develop แล้วก็มา ชิมกาแฟนะฮะเป็น cold brew แต่ว่ามีกลิ่นส้มตอนที่เทกาแฟเฉพาะตัวกาแฟอย่างเดียวนี่กลิ่นแบบชัดมากกลิ่นส้มแบบโคตรชัดอะขออนุญาต เป็นอันนี้เราใส่นมไปเพิ่มเป็นลาเต้แต่โชว์ในกล้องดูไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเดี๋ยวมันหกเนาะ ดีนะ มันจะมีรสของ ส้มเข้ามาด้วยซึ่ง เฮ้ยถือว่าโอเคเป็นความเปรี้ยวที่แบบ ปกติเรากินกาแฟมันมีเปรี้ยวแล้วแหละแต่ว่ามันเป็นเปรี้ยวของกาแฟนี่เป็นเปรี้ยวของมีความส้มซึ่งแบบดูฟรุตตี้ดีซึ่งแบบเอ้ยโอเค ถือว่าผ่าน อร่อยเลยอะ ตอนนี้รอรูป develop เนาะ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากด้วยความที่ว่าวันก่อนเนี่ยเราประมูลกล้อง Olympus Pen D2 มานี่เนาะ แล้วก็เราก็สั่งไอ้นี่มาเพิ่มคือ ตัว lens cap กับเป็น ฟิลเตอร์เนาะถ้าใครเห็นมันจะมีฟิลเตอร์อยู่ตรงนี้คือ มันจะเป็นการ protect เลนส์ในระดับหนึ่งเนาะเราก็เลยคิดว่าเรามาพูดถึงกล้อง Olympus ที่เรามีดีกว่าที่เราเก็บเป็น collection เนาะ อย่างตัวแรกไอ้ที่เราถืออยู่ตัวนี้ก็คือ Olympus Pen D2 นะเป็นกล้อง half frame อย่างที่เราอธิบายไปแล้วเนาะจริงๆอยากได้ D3 แต่ว่า D2 ก็โอเคแต่ถ้ามีโอกาส จะไปถ่ายกันเนาะ ให้ฟังเสียงชัตเตอร์ ชัตเตอร์มันเบามากทุกคน อันนี้ถ่ายได้ 72 รูปเนาะ เป็น half frame แล้วก็เรากะซื้อมาเพื่อแบบลองทำการแบบว่าถ่าย street ด้วย half frame ดูแบบในอนาคตอะเนาะ เผื่อไว้ โอเค ตัวแรกไปแล้วเนาะ ตัวที่ 2 เป็น จะเรียกว่า compact ได้ไหมก็พอเรียกได้ เพราะว่ามันเป็น Olympus XA เนาะเปิดนี่ นี่นะ เป็น Olympus XA เป็น XA ตัวแรกเนาะ เป็น XA ที่เป็น range finder แล้วตรงข้างเนี่ย แฟลชสามารถออกได้ ตัวกล้องจะเหลือแค่นี้ อันนี้ได้เป็น flash เนาะ เป็น flash A11 มันจะมีตัวแรงกว่านี้เป็น flash A16 เนาะ ซึ่งมันจะมีความแรงที่แบบใช้ได้เลยอะแต่ว่ามันก็จะแพงหน่อย ถ้าตัวกล้องหลักจริงๆจะเหลือแค่นี้ มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าเป็น Capsule Camera เนาะในสมัยนั้น มันจะมีแบบเป็นภาพโปรโมทอย่างหนึ่งที่ว่าแบบเขาทำตัวโมเดลแบบเป็นโมอ่ะเป็นแบบเขาเรียกว่าตัว prototype เป็นแบบเป็นตัว โมเดลต้นแบบเนี่ยเป็นทำด้วยดินเนอะเพราะนี้เป็นแบบเป็นปั้นเป็นดินเป็นแบบรูปร่างเลยซึ่งแบบแม่งเท่มาก นี่นะ เวลาปรับโฟกัสก็ปรับตรงนี้ อันนี้ปรับค่า ISO อันนี้แบบ เป็นค่า F เพราะว่า อันนี้เป็นกล้องที่ใช้ระบบ aperture priority เนาะที่แบบว่าเราปรับค่า F แล้วมันจะเลือก speed ให้เนาะก็เป็นกล้องที่ ใช้ง่ายอยู่ เวลาใส่แฟลชเข้าไปมันจะยาวๆหน่อย กล้องตัวเต็มมันก็จะเป็นอย่างนี้ กับช่องมองก็เป็นเล็งด้วย range finder โอเค ตัวที่2นะเป็น Olympus XA เนาะ ตัวที่ 3 เป็น range finder เหมือนกัน แต่เป็น range finder ที่ค่อนข้างจะท็อปสุดๆของ line Olympus ในสมัยนั้นนะก็คือ Olympus 35 SP เนาะ เป็น range finder ที่ มีความพิเศษอย่างนึงคือมีปุ่ม spot metering นะอยู่ข้างหลัง แล้วก็เป็นระบบ manual ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มีโหมด A ไหมใช้อยู่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดของ range finder ของ Olympus แล้วนะ ขออนุญาตนะ มันมีฝุ่น ปกติเราเก็บไว้ในตู้นะ เพราะช่วงนี้ก็อย่างที่เรารู้กันว่ามันยังออกไปถ่ายรูปอะไร ค่อนข้างจะไม่สะดวก แต่ว่าตอนนี้ตามสถานการณ์นะก็พอออกไปได้นะ แต่ต้องระวังตัวนิดนึงนะ เดี๋ยวขึ้นชัตเตอร์ก่อนมึงนะ ให้ฟังเสียง เสียงค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลยนะ แถม speed สูงสุดได้ 500 แล้วก็ F ปรับได้กว้างสุด 1.7 เนาะ แล้วก็เป็น range finder ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็ปรับ ISO ตรงนี้เนาะ โอเค ตัวที่ 3 นะเป็น Olympus 35 SP นะ กล้องกูเยอะมากๆเลยนะเนี่ยโอเค ตัวสุดท้ายเป็นหนึ่งในตัวที่เราใช้ประจำเลยก็คือ เป็น Olympus OM1N นะ อันนี้เป็นรุ่น N เพราะว่าจริงๆตามรายการผลิตแล้วมันจะมีประมาณ 3 ตัวคือ OM1 สีทั้งสีเงินและสีดำนะ OM1 MD ก็คือมันจะมีเพิ่มตรงส่วนด้านล่างมาเป็นส่วนตรงนี้เนาะ มันเอาไว้แบบสำหรับใส่พวกอุปกรณ์เสริมอย่างมอเตอร์ไดร์อะไรพวกนี้ แล้วก็เป็น OM1N ที่จะมีทุกอย่างอะแล้วก็ ตัวที่มันได้ชื่อว่า N เพราะข้างในมันแบบเหมือนเปลี่ยนระบบอะไรภายในอัปเกรดอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น hot shoe ที่เป็น shoe สีนะ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหม แต่ว่ามันจะเป็น hot shoe ที่สามารถ sync แฟลชของ Olympus ได้เป็นแฟลช T20 มั้งพวกเนี้ย แล้วก็สามารถอย่างที่รู้กันมันเป็นกล้อง SLR เนาะสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้แล้วพวกนี้อันนี้แบบเป็นเลนส์50.4 เนาะเป็นรุ่น gen แรก เป็น Silver Nose เนาะแต่ว่านี่เราใส่ฟิลเตอร์ไว้มันเลยไม่เห็น จริงๆเลนส์ของ Olympus เนี่ยมันมีประมาณ 4 gen มี Silver Nose ตัวธรรมดาสีดำเป็น Black Nose เป็นรุ่น 2 รุ่นที่ 3 จะเป็นรุ่น จำไม่ได้ว่าเป็นอะไรไงแต่ว่ามันมีรุ่น Make in Japan อีกตัวหนึ่งเป็นรุ่นที่ 3 ไม่ก็อ๋อประมาณรุ่นที่ 3 รุ่นที่ 4 แล้วก็ coating เลนส์มันจะเปลี่ยนเป็นแบบ ปกติตอนแรก coating เลนส์จะเป็นสีเหลืองแบบถ้าเป็นช่วงหลังมันจะเป็น coating เลนส์สีเขียวสีชมพูอมอมเมือพวกนั้นถ้าใครสังเกตนะ ก็เดี๋ยวให้ฟังเสียงชัตเตอร์เนาะขออีกนะขึ้นชัตเตอร์มึง เสียงเพราะมาก จริงๆ ถ้าเทียบกับขนาด SLR เจ้าคนอื่นนะถือว่าเจ้านี้ก็ถือว่าเล็ก ประมาณนึงเลยนะ แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เรามารีวิวเนี่ยเป็นผลงานของเป็นวิศวกรในบริษัท Olympus ที่เป็นไอคอนของบริษัท Olympus ก็คือโยอิชิสะไมทานินะคุณไมทานินั่นแหละถ้าเรียกง่ายนะค่อนข้างชื่อจะ pronounce ชื่อแกค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่าเป็นกล้องที่ได้ทำการแบบว่าดีไซน์แล้วก็ innovate แล้วพวกนี้พัฒนาโดยฝีมือคุณไมทานินะซึ่งแบบสุดตีนมากๆเลยนะ กล้องทั้งหมดทั้งมวลนี้นะ จริงๆยังขาดพวก Pen F แต่โห Pen F นี่ค่อนข้างจะแพงใช้ได้เลย แล้วก็เป็น half frame ที่เปลี่ยนเลนส์ได้ปรับระบบแล้วพวกนี้ซึ่งแบบ ของโคตรดีนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น Olympus OM1N นะฮะ จริงๆที่มารีวิวกล้องนี่ไม่ใช่อะไร เพราะว่าช่วงนี้ไม่รู้จะถ่ายอะไร แล้วก็อ๋อพรุ่งนี้จะออกไปถ่ายรูปข้างนอกก็เลยแบบวันนี้มารีวิวพูดถึงกล้องที่เรามีแล้วกันเนาะเป็นคอลเลกชันของเราเองอะโอเค ถ้าวันนี้ก็น่าแหละน่าจะถ่ายพวกกล้องในคอลเลกชันเรา4ตัวนี่แหละ โอเค ก็ ขอเวลาสักครู่
One eternity later.
โอเค อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าเราต้องใส่ฟิล์มก่อนนะ เท่าที่ทำโปรเจกต์นี้มานี่ค่อนข้างที่โปรเจกต์ที่พูดตรงๆเลยว่าเชื่อว่าค่อนข้างจะเปลืองตังค์มันพอสมควรเลยนะ กับโปรเจกต์ถ่ายรูปวันรูปเนี่ย แต่ก็อย่างว่าทำรายการอย่างนี้แหละ โอเค ทีนี้ก็พร้อมถ่ายแล้วนะครับ ขอเวลาสักครู่ โอเค develop เสร็จเรียบร้อยเนาะ โฟกัสหน่อยสิ โอเค โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเค จะเป็นพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็เจอกัน
น่าจะได้อยู่แหละ
ฮะ
น่าจะได้อยู่แหละ
เช็ค เรามาดูกัน
บิดให้สายมันตึงขึ้นนิดนึง
ลองเช็คดูนะครับ
ไอ้เหี้ย เอ้ย
เดี๋ยวไป30ละ อ๋อไปอี
ทำไมไปอีอ่ะ
นิ้วกูกดโทษ
อ๋อ
แสดงว่าตึงเกิน ดรอป
นี่ไง ไอ้เหี้ยบิดกลับมานิดนึงไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้หนุ่ม24หน่อยนี่หนุ่มพี่ยืมหน่อย ใน24แท็กถ่ายแล้วกีตาร์มันมีที่วางกีตาร์ไหม หรือไม่มี วางไงได้บ้างวะ
วางเรียงกันเลย ตู้แอมได้ไหมสัตว์กูจะได้ย้ายมันนี่ด้วย ตู้แอมมึงใช้แล้วคุ้มที่สุดแล้วตอนนี้คุ้มกว่าเจ้าของอีกสัตว์
เออกูจะไม่ค่อยคุ้มเลยเหี้ย จับขอบก่อนจับขอบก่อน
ไม่นี่
วางไม่งั้นเลยเหรอ
โอ้ยดีดิเนี่ย
โทษโทษโทษ ไม่มี เออวางงั้นก็ได้เดี๋ยวมึงนั่งเก้าอี้
เมื่อกี้ท่าแบบไอ้เฮียนึกว่าสันนิบาตแดก
<coughs> ไม่ขึ้นเหมือนเดิม
นี่กูจะเหลืออะไรวะเนี่ย
วันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวถ้าเกิดเฟรมมึงจะนั่งเก้าอี้ตอนนั้นใช่ไหม
วันนี้
แล้วเดี๋ยวกูจะอยู่มุมนี้แล้วอีกตัวหนึ่งไว้นี่นะ
ว้ายเหี้ยทีโพสมาเลยสัส
ทีโพส
โอ้ย เข้าห้องไงติดประตูไอ้เหี้ย
ทีโพสไม่สุด
สี
ทีโพสไม่
ยืม
โอ้
ซื้อ24 70สักทีแต่ว่าคันนี้ ซื้อสักทีชีวิตมันจะดีขึ้น
ตู้แอมเหรอเอาเข้าไหม
จะถ่ายตรงไหน
ตู้แอมน่าจะไม่ต้อง
จะถ่ายตรงนั้นเหรอ
ใช่
โอเค โรงงานปีกวิเวก
ใส่ส่งก่อน บุ้มได้แล้วมุมนี้แหละได้แล้วกูอยู่สภาพเนี้ยบ็อกเซอร์
สภาพมึงเหมือนวันในนี้เลยวะวันที่ถ่ายงานไอ้นอกสถานที่แล้วแบบเอาไอ้วันที่มาวาง
อะไรวะ
สภาพตอนถ่ายงานนั่นไงงานจุ๊บอะ
โอจุบอะ
เออแล้วมันก็เอาวางเนี่ย
โอ้ย อันเดอร์เหี้ย
กูบอกเลย ISO อ่ะไปลบน้อยในนี่กันแล้วกันนะ Lightroom เออ เฮ้ยข้างหลังมึงเก็บกล้องมาดิ หามุมกันหามุมกัน เฮ้ยน้องฟ้าพี่ขอโทษนะหลบมุมมาหลบ
วิกเตอร์ไปวิกเตอร์ตรงนู้นไป
เอาไม่ได้ชื่อน้องฟ้าหรอ
วิกเตอร์นี่ไง
วิกเตอร์ไอ้เหี้ย
วิกเตอร์
อ๋อ ชื่อแมนเชียร์แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยสีเขียวสีเขียวชื่อนารูโตะ
นารูโตะ นารูโตะ
นารูโตะไม่ไฟไหม้ไปเลยไอ้สัส
ตายแล้วลูกตกตายไปแล้ว
นารูโตะไม่
เฮ้ย
เพราะ
เติ้ล
ขอโทษ
ตกใจ
ไอ้เหี้ยกูงงเลยกูแบบเอาตาเข้าช่องมองปุ๊บเอ้ามืด
Sorry ไอ้เหี้ย
ไปลูกไปก่อนนะ
ดีนะแบบไม่ได้ฟังแบบเรื่องผีมาก่อนนะไอ้เหี้ย
กูเข้าเฟรมไหมเนี่ย
ไม่ฟังเออ เอานะ
หนึ่งสอง สาม ตอนที่กูเมื่อยเลย
ขอ เปล่ากูซีในนี่เฉยว่ามึงให้ไอ้ภูมิดูรูปไปเฉย ก็จะหาว่ากูเซ็ตมาเนี่ยไอ้เหี้ย แบบ โอเค หนึ่ง หนึ่ง
ทำไมแม่งแบบไอ้ด้านข้างอะถ้าดูไกลๆอะด้านข้างไม่เหมือนกระจกเลย
เออใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่จริงเติ้ล
ฮะ
ไอ้เนี่ย
เออว่ะไม่เหมือนกระจกสะท้อนจริง
ไม่เหมือนกระจกไม่เหมือนกระจกสัตว์เลยอะด้านซ้ายอะ
เหมือนกระจกอะ
อืม
โอเคผ่านละ
อืมฮะ
เรียบร้อยเสร็จแล้วครับกลับบ้านได้
อืมกูได้
กูได้ข่าว
รูปอันนี้ละ
กูได้ยินเสียงฝนตกด้วยแต่
จริงเหรอ ไม่เป็นไรแป๊บเดียว
กี่กลับมาทางเดิมกูเดินจุดที่ไหล
ดูผลงานความไวของกู
เฮียบุ้มกูได้แล้วการต่อแดนยังไงวะ
คือกูเสร็จเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรูปเดียวเหรอ่ะ
อย่างนี้ไง ยิบ
รูปเดียวเสร็จ
โอเค วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าสิ่งที่แปลกตาหน่อยก็คือตัดผมแล้ว นี่นะ ปกติผมมันจะยาวแบบยาวเลยยาวมากกว่านี้ อันนี้ไปตัดเพราะว่าพรุ่งนี้มีถ่ายงานไง โดยที่แบบเราต้องเป็นแบบก็เลยแบบตัดผมหน่อยนานๆทีก็นานๆจะได้ตัดนะ เพราะว่าตรงเนี้ย ไอ้ผมที่ไปกัดมามันเริ่มเสียไง ก็เลยแบบพยายามโละออกบ้างไง ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้ละ ก็วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร วันนี้มัน ส่วนใหญ่ก็ไปตัดผม ซึ่งค่าตัดผมก็เดี๋ยวนี้ค่าตัดผมมันแพงนะ <laughs> จริง เพิ่งสังเกตว่าค่าตัดผมแพงแพงแพงเหลือเกิน แต่ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็น่าจะถ่ายเซลฟี่ตัวเองนี่แหละ เพราะว่า ทรงผม ไม่ว่าใหม่ไหมก็ไม่ค่อยจะใหม่ อันนั้นคือนานๆทีจะตัดผมแล้วเพราะตัดล่าสุดก็ หลายเดือนแล้วอะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง
A few moments later.
โอเค มาแล้ว โอเค รอ develop นะ มันจริงนะ ไม่ค่อยชินกับตัวเองมาผมสั้นเลย แต่ ถ้าเราปล่อยไว้มันจะแบบยาวแบบนะ แบบเวลาหวีผมไปแล้วแบบผมมันติดอะไรเงี้ย โอเค develop เสร็จแล้ว ไม่ชินเวลาเห็นหน้าตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆอะ โอเค พรุ่งนี้ก็น่าจะถ่ายงาน น่าจะต้องเจอทรงผมอย่างนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆนะ ผมสั้นแล้วนะฮะ เยี่ยม ผมสั้นนี่หมายถึงผมอะนะ โอเค เจอกัน แป๊บนึง จัดคอมโพสมมติว่ากูอยู่นี่แต่ไม่ต้องถ่ายนะ จัดคอมโพสด้วยก่อน
โอเคการเล็ง square อย่างนี้มันเล็งยากไอ้เหี้ย กูไม่รู้ว่าอะไรมันหลุดมั่งไม่หลุดมั่งพอ
อันนี้มันสุดแขนปะโดยประมาณ
เกือบ
เกือบใช่ไหมแสดงว่า น่าจะต้องเป็นโหมด โหมด2ไม่ก็โหมด3
อือฮึน่าจะสอง
แล้วก็อันนี้คือด้วยความที่ว่ามันเริ่มใกล้แล้วใช่ป่ะ
ประมาณนี้
สแควร์มันจะเริ่มไม่ค่อยนี่ละเราต้องแบบปรับให้มันเกินอ่ะ
อาจจะเนี่ยประมาณเนี้ย โหมดสองป่ะ
โหมด2
โหมดเซลฟี่ อ่าฮะ กดเปลี่ยนโหมดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
เราแบบ ให้กูไปเอาอ่ะแต่ว่าจริงๆอะไรวะ ไอ้ถ่ายไงอยู่วะแป๊บนึง ถือแป๊บนึงอันนี้อัดอยู่
สวัสดีครับ ขอออก Vlog หน่อย เอาเจ้าของกล้องไปแล้ว
ขอเวลาสักครู่
ลิมโบไฟสองตัวของเขา
กูความรู้สึกว่ากูชอบรูปมันนี้ดีไง เฮียพันเลย พันเยอะจังมันข้างไหนวะที่กูอันนี้เมื่อกี้ก็คือข้างกูถือข้างนี้ก็คือ
ถือขวาปิดซ้าย
ถือขวาปิดซ้ายนะ เออถามมาดิเมื่อเราแต่งรูปอะเราจะเข้า Photoshop ก่อนหรือเข้า Lightroom ก่อนนะ
แล้วแต่แต่ว่าถ้าจะเอาง่ายก็คือ
อืม
Photoshop ก่อนแล้วค่อย Lightroom
ลบก่อนแล้วค่อยไปทำโทนใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าถ้าทำก่อนแล้วมาแต่งอ่ะมันไฟล์จะเละ
อ่า
ชัตเตอร์อยู่ไหนวะชัตเตอร์อยู่นี่ใช่ไหม
อ่า
โอเค เอานะ
อ่า
นะครับเอารูปแรกของผมเอง1 2 3เสียงมันน่ารักดีว่ะ
ใช่
มาแล้ว
นี่เป็นไม่กี่ครั้งนะที่ผมไม่ได้ถ่ายเอง
ไปเลย
รอ develop เสร็จนะ กูจะพูดทุกนี้ทุกครั้งเลยทุก
ครับ
EP ว่ารอ develop เสร็จ
<laughs> ไอ้ที่คนที่ตัดผมมาวันนั้นมันหายไปไหนแล้ว
นี่ไง
เออนี่ไงกลับมาแล้ว